สำหรับวันนี้นะครับก็อยู่กันในวันศุกร์หรรษานะครับหรือโปรแกรมฟุตบอล Friday Night ก็ถือว่ามีหลายๆคู่ที่ลงเตะนะครับก็หยิบมาฝาก1ตัวแล้วกันก็ไปลุยลาลิกาสเปนระหว่างเบติสทีมอันดับ 8 จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนเซลต้าบีโก้ทีมอันดับ 17 ก็ถือว่าคู่นี้เจอกันมาในเกมแรกเนี่ยเป็นเซลต้าบีโก้ที่เล่นในบ้านก่อนชนะไป2-1 แล้วก็ 5 เกมหลังเนี่ยเรอัลเบติสไม่เคยเอาชนะเซลต้าได้เลยนะครับก็ถือว่าสถิติเป็นรองแบบสุดกูเลยส่วนฟอร์มหลังเนี่ยชนะเกมเดียวนะครับสำหรับทางด้านเรอัลเบติสจาก 5 เกมหลังและ 4 เกมล่าสุดเนี่ยแพ้ทั้งหมดเลยส่วนทางฝั่งของเซลต้าบีโก้ผู้มาเยือนเนี่ย5เกมหลังของพวกเขาชนะ 2 เสมอ 2 แล้วก็แพ้แค่เกมเดียวก็ถือว่าช่วงหลังก็ดีเหมือนกันสภาพความพร้อมของทางด้านเจ้าบ้านอย่างเรอัลเบติสวันนี้วิลเลียนโจเซ่นะครับทำ10 ประตูรวมไปถึงอิสโก้อายโซเปเรสก็พร้อมส่วนทางฝั่งของเซลต้าบีโก้ก็คงจะต้องใช้บริการของเจอเกนลาซันที่ทำไป 10 ประตูเช่นเดียวกันรวมถึงยัสโก้อาร์ตปาสศูนย์หน้าตัวเก่ากัปตันทีมวันนี้ก็ถือว่าพร้อมเงื่อนไขของทางด้านเรอัลเบติสวันนี้แค่ชนะทุกอย่างจบถ้าเสมอเนี่ยหงายท้องก็ดูแล้วเบติสเนี่ยสถิติการเจอกับเซลต้าบีโก้ไม่ค่อยดีเลยนะเพียงแต่พวกเขาเนี่ยเล่นในบ้านนะครับแล้วเนี่ยกำแพงถือว่าจับต้องได้แค่ 0.25 เองส่วนผลงานในบ้านปีนี้ก็ไม่ได้ขี้เหร่นะพวกเขาแพ้แค่ 2 เกมเท่านั้นจาก 15 เกมที่เตะในบ้านส่วนทางฝั่งของเซลต้าบีโก้เล่นเกมเยือนเนี่ยพวกเขาเอาชนะคู่แข่งได้แค่ 3 เกมเท่านั้นเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับแม้ว่าฟอร์มหลังของเบติสจะไม่ดีแต่คิดว่าวันนี้อาจจะ comeback กลับมาเก็บ 3 คะแนนได้อีก 1 ครั้งอย่างแย่ที่สุดจะไม่แพ้ถ้าทำใจเจ็บแขนข้างหนึ่งได้เรอัลเบติสเป็นทางเลือกสำหรับในวันนี้นะครับก็ถือว่าวันนี้จัดไปที่เจ้าบ้านอย่างเรอัลเบติสส่วนบทวิเคราะห์เต็มทุกๆอย่างเจอกันในไลฟ์สดเหมือนเดิมนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ